ฮะ ฉันคิดว่าการตายของหลัวซินเย่จะทำให้เธอได้รับผลกระทบทางจิตใจ ฉันเป็นห่วงก็เลยมานอนเป็นเพื่อนไง จริงๆนะ ไม่อยากให้ฉันมาก็จะไม่มาอีกแล้ว ทำไมเธอต้องโมโหด้วยล่ะ ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉฉัน ไอ้เจ้าทึ่มก็ฉันพูดไม่ได้นี่ว่าอยากให้ทำอะไร แบบนั้นฉันจะกลายเป็นผู้หญิงไม่สงวนตัวไม่ใช่หรือไง ฮึมครั้งต่อไปฉันจะไม่มาแล้ว ฉันไปออฟฟิศนะ อะ ไม่ใช่นะชาฉัน ฉันไม่ได้โกรธนายเพราะมานอนด้วยสักหน่อย ณ สนามฝึกใต้ดิน พวกเขาคือ พวกเขาคือคนที่เท่าหนิงมอบให้ฉัน ไว้ใจได้แน่นอน ทุกคนอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างคุ้นเคยหรือยัง เฉินเล่อได้เลือกสถานที่ที่นี่ และยังเป็นตึกเดียวกับเทียนเฉินหงเยี่ยนกรุ๊ป ค่าเช่าไม่ถูกแน่นอน ช่างเถอะอย่างน้อยมันก็สะดวกดี ขอบคุณนายน้อยที่เป็นห่วง นายน้อยครับสนามฝึกที่เช่าเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยราคาสามล้าน ที่เหลืออีกสองล้านก็จ่ายไปกับอาหารเสื้อผ้าที่พักแล้วก็ค่าเดินทาง เหลืออยู่ไม่มากแล้วครับ เพราะว่าคนเยอะค่าใช้จ่ายก็ต้องเยอะตามไปด้วย ขาดเหลืออะไรก็พูดมาได้เลยนะ คนพวกนี้ล้วนแต่เป็นเด็กน้อยที่น่าทนุถนอม แต่สายเกินไปที่จะมาโอ๋แล้ว เฉินเล่อนายเลือกมาสักสองคนให้พวกเขาดูแลคุณนายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ที เจ้าหงหลิง ซุนเฟิง ออกมา ค่ะ ขอรับประกันว่าจะคุ้มครองความปลอดภัยของคุณนายเป็นอย่างดีค่ะ เจ้าหงหลิง ซุนเฟิง นายน้อยสองคนนี้มีฝีมือดีมาก พวกเขาเคยคุ้มกันหัวหน้ามาก่อน และคุ้นเคยกับการเป็นบริการครับ โอเค เอาตามที่นายว่าละกัน ไม่เอาไม่เอา นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันจำเป็นต้องให้ใครคุ้มครองที่ไหนล่ะ ไม่จำเป็น จำเป็นสิ ความปลอดภัยของเธอเป็นปัญหาใหญ่แน่นอน เมื่อยาชิงเฉินถูกลงทะเบียน ไม่เพียงแค่พวกเธอนะ แต่หลังจากนี้ต้องเพิ่มจำนวนอีกด้วย ก็ได้ แล้วนายก็ให้พวกเธอเปลี่ยนคำเรียกได้ไหม เรียกคุณนาย มันฟังแปลกๆ หรือว่าเปลี่ยนเป็นเจ้าหญิง นั่นก็แปลกอยู่ดี แล้วจะให้เรียกว่ายังไงล่ะ คุณป้าเหรอ คุณนาย เรียกคุณนายเถอะ จำนวนคนแค่สองโหลยังไม่พอทำเรื่องใหญ่ๆ ว่าแต่เฉินเล่อนายมีเพื่อนอยู่หลายคนที่ออกจากเขตสงครามแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ต้องการกี่คนหรอครับ ห้าสิบคนก่อน แต่ฉันมีเงื่อนไขสองข้อ หนึ่งคือต้องมีทักษะที่ดี สองต้องมีอุปนิสัยดี จำเป็นต้องมีทั้งสองอย่างถึงจะได้สมกับค่าตอบแทน สุดยอด มาครั้งแรกก็ห้าสิบคนเลย ถ้าฝึกทุกคนเป็นอย่างดี ความแข็งแกร่งไม่น้อยแน่นอน ครับ ผมเข้าใจแล้ว เงินค่าวัตถุดิบยาชิงเฉิน ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูทหารมากมาย บวกกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของบริษัทแล้ว ตอนนี้คงต้องมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีบริษัทไม่มากแล้วละสิ ดูเหมือนว่าฉันคงต้องแอบทำการค้าสักหน่อยแล้ว ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก ก๊อก บ้านของสื่อถูเหวย ค่ะ กำลังไป สุดสวยสื่อถูอรุณสวัสดิ์ น้องชายตัวดี ลมอะไรหอบนายมาหาพี่สาวกันเนี่ยฮะ ให้พี่สาวเดาเป้าหมายของนาย นายคงไม่มีเงินอีกแล้วใช่ไหมล่ะ คนสวยอย่างเธอเดาได้อย่างสวยงามเลยจริงๆ ฉันไม่สามารถซ่อนอะไรจากเธอได้เลย นายต้องไปขอทหารจำนวนมากจากชายชราหนิง และค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ใช่น้อยๆแน่นอน ดูเหมือนว่านายคงกำลังวางแผนที่จะลงทะเบียนยาชิงเฉิน เธอพูดถูกทุกอย่าง จริงสิ เราไม่ได้คุยกันไว้ว่าจะให้เงินเดือนฉันสองร้อยล้าน กับการที่ฉันเป็นหมอประจำตัวของคุณหรอ จะโอนเมื่อไหร่งั้นหรอ เมื่อใดก็ตามที่นายไม่มีเงินก็จะวิ่งมาหาพี่สาว พี่สาวคนนี้ไม่เคยปฏิเสธนาย แต่นายมันไม่มีจิตสำนึก ได้ไปมอบหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้องสาวชิงเย่วฟรีๆ ลำเอียงอะไรแบบนี้ หล่อนไม่เหมือนเธอ หรือก็คือหล่อนเป็นผู้หญิงของฉัน ทุกครั้งที่เกิดเรื่องอะไร พี่สาวก็จะรีบไปเป็นคนแรก และให้นายได้ผลประโยชน์จากมันอีกด้วย ไม่ได้แย่ไปกว่าน้องซิงเย่วเลย แต่นายกลับปฏิบัติกับพี่สาวแบบไม่แยแส เห็นชัดเลยว่าพี่สาวดีกับนายที่สุด แบ่งหุ้นกับพี่สาวด้วยสิ ไม่ต้องกลัวพี่สาวจะทุ่มเงินซื้อมัน ครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้ขาดขาดหายหายๆนะครับ พอดีงานยุ่งมากในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม อ่า แล้วจะมีคลิปเกม Line Ranger ประปรายนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสำหรับคนที่รอด้วย ผมจะพยายามทำให้มันทัน อ่าซับอิงอังกฤษภายในไม่เกิน สอง เดือนหรอกครับผม ก็ติดตามรับชมเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปละบาย